สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเรียนรู้กันในรายวิชาพละศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะคะเรื่องการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกับครูดนัทวินีค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนในคาบนี้ไปแล้วนะคะนักเรียนจะสามารถออกกำลังกายและเล่นกีฬาที่เหมาะสมกับตนเองนะคะอย่างสม่ำเสมอและใช้ความสามารถของตนเองเพิ่มศักยภาพของทีมนะคะลดความเป็นตัวเองนะคะคำนึงถึงผลที่จะเกิดในสังคมได้ค่ะ อ่ะนักเรียนคะช่วงนี้นักเรียนได้ออกกำลังกายบ้างหรือเปล่าคะ อ่าคนนี้ออกนะคะบางคนก็ไม่ออกไม่เป็นไรนะคะและถ้าคนที่ออกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนักเรียนจะออกกำลังกายประมาณสัปดาห์ละกี่ครั้งคะ บ่อยไหม อ่าคนนี้สามครั้งนะคะ ห้าครั้งโอ้โห แสดงว่าร่างกายต้องฟิตใช้ได้เลยนะเนี่ยนะคะและถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยออกกำลังกายและในจำนวนเท่านั้นน่ะนะคะนักเรียนใช้เวลาแต่ละครั้งที่เป็นการออกกำลังกายเนี่ยเวลานานเท่าไหร่คะนักเรียน สามสิบนาทีขึ้นไปนะคะมีมีใครมากกว่านี้ไหมคะนักเรียนมีใครมากกว่านี้ไหมโอ้โหหนึ่งชั่วโมงโอ้โหดีมากๆเลยนะคะแสดงว่าร่างกายของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะไปเริ่มเรียนรู้กันในหัวข้อต่อๆไปเลยนะคะ หัวข้อแรกก็คือเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนั่นเองนะคะซึ่งการออกกำลังกายนะคะแต่ละชนิดเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะคะเรื่องของการส่งผลในเรื่องของความแข็งแรงแล้วก็การใช้กล้ามเนื้อนะคะทั้งนี้นะคะมันขึ้นอยู่กับชนิดกีฬานะคะความหนักนะคะระยะเวลาที่ใช้ในการออกกำลังกายนะคะความบ่อยหรือความถี่ในการออกกำลังกายนั่นเองนะคะก็จะมีวิธีที่มันแตกต่างกันออกไปนะคะแล้วก็ส่งผลให้มันเป็นยังไงคะ มีส่งผลต่อร่างกายให้นักเรียนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะซึ่งเราอาจจะใช้กิจกรรมนั้นเป็นสื่อก็ได้นะคะเช่นการบริหารร่างกายนะคะต่างๆนะคะเช่นการเดินเดินเร็ววิ่งเหยาะนะคะโดยที่ไม่ได้มุ่งในเรื่องของการแข่งขันนั่นเองนะคะ ไปดูกันว่าการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนั้นหมายถึงอะไรนะคะ การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพหมายถึงการออกกำลังกายที่มีจุดประสงค์ที่แน่นอนนะคะใช้ในการพัฒนาสุขภาพทั้งด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมนะคะเมื่อเรามีการออกกำลังกายและร่างกายเราดีขึ้นนะคะกล้ามเนื้อเราเข้าสัดส่วนมากยิ่งขึ้นนะคะมันก็จะรวมไปถึงเรื่องของบุคลิกภาพของแต่ละคนด้วยนะคะบุคลิกภาพของนักเรียนก็จะดีขึ้นตามไปด้วยนะคะซึ่งมันก็จะรวมถึงเรื่องของการรักษาดูแลสุขภาพที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยไม่ให้ลดถอยลงไปนะคะแล้วก็เรื่องของปรับปรุงนะคะเรื่องของร่างกายของเราเนี่ยให้ไม่ทรุดโทรมนะคะจากที่มันทรุดโทรมเนี่ยก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะคะและนักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าการออกกำลังกายเนี่ยสามารถป้องกันการเกิดโรคอะไรได้บ้างคะนักเรียน รู้ไหม อ่าเบาหวานถูกต้องเลยมีอะไรอีกคะ หัวใจนะคะตอบดังๆลูกช่วยๆกันตอบไม่ต้องกลัวผิดค่ะ อะไรคะ หลอดเลือดสมองโอ้เก่งมากๆเลยนะคะซึ่งโรคที่นักเรียนได้ พูดออกมาเนี่ยนะหรือว่าตอบครูมาเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในโรคกลุ่มโรคอะไรคะ โรคไม่ติดต่อเรื้อรังนั่นเองซึ่งคนไทยมักจะเป็นกันเยอะเลยถูกไหมคะเพราะนั้นอันนี้คือประโยชน์ของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนั่นเองค่ะอ่ะเป็นไงบ้างคะหลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพไปแล้วนะคะเรารู้แล้วว่ามันมีข้อดียังไงบ้างนะคะเราก็จะไปเรียนในเรื่องหัวข้อต่อไปเลยนะคะเรื่องของลักษณะการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนั่นเองค่ะว่าทำไมเราจะต้องมีลักษณะหลายๆอย่างด้วยนะคะไปดูกันเลยนะคะการออกกำลังกายเนี่ยหรือว่าการเล่นกีฬาบริหารร่างกายเนี่ยก็จะมีด้วยกันหลายรูปแบบเลยนะคะด้วยงานอดิเรกก็ได้นะคะที่ใช้ในเรื่องของแรงกายนะคะสามารถมาใช้การดัดแปลงนะคะเป็นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพได้เหมือนกันนะคะทั้งนี้จะต้องจัดนะคะให้เข้ากับลักษณะของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วยซึ่งก็จะสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทหรือว่าสองลักษณะด้วยกันนะคะซึ่งลักษณะแรกนะคะก็คือลักษณะของการบังคับอ่าลักษณะของการบังคับมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งนะคะต้องมีความเหมาะสมกับสภาพร่างกายของแต่ละบุคคลนะคะสองนะคะคือสามารถควบคุมนะคะความหนักเบาได้ด้วยตนเองด้วยนะคะเพราะนั้นแต่ละคนก็มีสภาพร่างกายที่ต่างกันถูกไหมคะความหนักเบาเนี่ยก็จะต้องทำให้สมดุลกับร่างกายของเราด้วยนะคะและสามนะคะมีการฝึกในเรื่องของความอดทนของระบบหายใจและระบบไหลเวียนโลหิตนั่นเองค่ะ และรูปแบบที่สองนะคะหรือว่าลักษณะที่สองก็คือลักษณะประกอบนะคะก็จะมีอยู่สามหัวข้อเหมือนกันนะคะคือลดเรื่องของการเสี่ยงต่ออุบัติเหตุนะคะว่าให้น้อยที่สุดหรือว่าไม่มีจะดีที่สุดเลยนะคะและข้อสองนะคะปฏิบัติได้ง่ายนะคะไม่มีกฎหรือกติกาหรือว่าเทคนิคที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากเพราะฉะนั้นมันต้องเข้าใจง่ายด้วยในเรื่องของเกมต่างๆนะคะที่เราจะนำมาเล่นนะคะจะได้ส่งเสริมในเรื่องของการออกกำลังกายด้วยนะคะและข้อสามนะคะต้องสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะแล้วก็ไม่เครียดด้วยนะคะจรรโลงใจดีนะคะอ่ะเพราะฉะนั้น หากถ้านักเรียนไม่ออกกำลังกายเนี่ยจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไรคะนักเรียน อ่าเรารู้ไปแล้วก็คือทำให้เกิด โรคต่างๆนะคะหรือว่าสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงนั่นเองนะคะถูกต้องเลยนะคะอ่ะเรารู้ในเรื่องของลักษณะต่างๆไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้แล้วว่าการเลือกชนิดกีฬาให้เหมาะสมกับตนเองนั้นมันมีอะไรบ้างเราก็ต้องไปเรียนรู้กันในเรื่องนี้เลยค่ะการเลือกชนิดกีฬานะคะหรือว่าชนิดของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นการเลือกชนิดกีฬาเนี่ยมันมีประโยชน์ในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะมันส่งผลต่อสุขภาพของแต่ละคนมากที่สุดเลยนะคะโดยไม่จำกัดว่าจะมีจุดประสงค์เพียงอย่างเดียวหรือว่าหลายจุดประสงค์นะคะประกอบกันนะคะชนิดของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเนี่ยก็จะมีดังนี้เลยนะคะอ่ะไปดูอย่างแรกกันเลยนะคะเรื่องของเกมและการเล่นที่ใช้แรงกายนะคะซึ่งในเรื่องของเกมเนี่ยก็จะมีหลายเกมมากมายเลยนะคะที่จะจัดมาเป็นเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพได้นะคะซึ่งนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีผลต่อเรื่องของสุขภาพจิตด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าในลักษณะของเกมเนี่ยก็จะทำให้เกิดความสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินด้วยถูกไหมคะไม่เคร่งเครียดนะคะสามารถคลายเครียดได้นะคะและการละเล่นพื้นบ้านเนี่ยนักเรียนรู้จักการละเล่นพื้นบ้านอะไรบ้างคะนักเรียน เอ๊ะรู้จักไหมเคยเล่นกัน อ่าวิ่งเปรี้ยวค่ะถูกต้องเลยนะคะมีอะไรอย่างอื่นที่นักเรียนรู้จักอีกตีจับนะคะและอะไรอีกไหมคะมีอีกไหมลิงชิงบอลเหล่านี้แหละค่ะเขาเรียกว่าการละเล่นพื้นบ้านนะคะเพราะฉะนั้นครูก็จะเสริมให้อีกหน่อยก็คือตะกร้อวงเคยเห็นไหมคะอ่าอันนี้เคยเห็นและอีกอย่างหนึ่งเคยเห็นหรือเปล่าเถิดเทิงกองยาว อ่าบางคนไม่เคยเห็นไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเกมนี้อาจจะไม่ค่อยได้นำมาใช้กันมากนักนะคะอ่ะเรื่องต่อไปนะคะเป็นกายบริหารนะคะซึ่งจะส่งผลในเรื่องของระบบการเคลื่อนไหวต่างๆนะคะซึ่งก็จะใช้ระบบต่างๆในร่างกายด้วยนะคะในส่วนของข้อต่อกล้ามเนื้อนะคะซึ่งจะทำให้เรานั้นมีความคล่องแคล่วว่องไวนะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของสวดทรงที่ดีขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะโดยทั่วไปก็จะใช้ประกอบกับการออกกำลังกายนะคะอื่นๆนะคะและเป็นส่วนสำคัญในเรื่องของการอบอุ่นร่างกายในการฝึกซ้อมด้วยเหมือนกันนะคะหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของการแข่งขันกีฬานะคะการบริหารร่างกายเนี่ยก็จะมีรูปแบบที่นิยมกันใช้กันอยู่นะคะก็ในเรื่องของการแกว่งแขนนะคะเคยเห็นไหมการแกว่งแขนในลักษณะแบบนี้นะคะการการบริหารแบบแกว่งแขนนะคะมีอะไรอีกคะนักเรียนรู้จักไหม โยคะนั่นก็เป็นได้เหมือนกันนะคะแล้วก็รำมวยจีนรำมวยจีนส่วนใหญ่แล้วจะนิยมใน ผู้สูงอายุนะคะคือเขาจะเน้นในเรื่องของไม่มีแรงกระแทกนะคะก็จะใช้ในเรื่องของการเกร็งกล้ามเนื้อมากกว่านะคะแล้วก็ฝึกการหายใจนะคะฝึกจิตใจเรื่องของสมาธิด้วยนะคะซึ่งก็เป็นการส่งผลดีต่อสุขภาพด้วยเหมือนกันนะคะ ข้อต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายนะคะก็จะแบ่งเป็นสองหัวข้อเหมือนกันนะคะคือการฝึกฝนร่างกายด้วยตัวเองนะคะกับการออกกำลังกายในสถานบริหารร่างกายนะคะนักเรียนคิดว่าการฝึกร่างกายด้วยตนเองนั้นมีข้อดีอย่างไรบ้างคะ ข้อดีนั่นก็คือ ฝึกง่ายถูกไหมคะเหมาะกับทุกเพศทุกวัยแล้วก็เหมาะสมกับตนเองด้วยแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญเลยก็คืออะไรคะ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะสูงมากนักนะแต่ว่ามันก็ยังมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าถ้าเราเป็นคนที่ออกกำลังกายใหม่ๆ ความรู้อาจจะไม่ได้มีมากพอใช่ไหมคะเพราะนั้นเราอาจจะออกกำลังกายผิดไปหน่อยก็ได้นะคะอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บเพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาหาความรู้ก่อนออกกำลังกายด้วยนะคะเพื่อป้องกัน การเกิดอาการบาดเจ็บนั่นเองค่ะและอย่างที่สองนะคือการออกกำลังกายในสถานบริหารร่างกายนะคะข้อดีเลยนะคะก็คือหนึ่งมีอุปกรณ์นะคะที่พร้อม มีอุปกรณ์ที่ปลอดภัยนะคะมี safety อย่างดีนะคะมีผู้แนะนำที่ดีก็คือเทรนเนอร์ต่างๆถูกไหมคะ แล้วก็ข้อเสียล่ะคะนักเรียน ข้อเสียก็คือในเรื่องของหนึ่งเราต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากเลยถูกไหมคะในเรื่องของค่าเดินทางนะคะที่จะต้องไปสถานบริหารร่างกายนะคะและอีกอย่างหนึ่งคือผู้แนะนำนั่นก็คือเทรนเนอร์นั่นเองนะคะเราอาจจะต้องเสียเงินนะคะเพื่อจะซื้อในเรื่องของความถูกต้องให้เขาดูแลเราถูกไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ครูจะให้นักเรียนไปดูเกี่ยวกับการออกกำลังกายที่สามารถปฏิบัติได้อย่างง่ายนะคะเหมาะกับทุกเพศทุกวัยแล้วก็ไม่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีดังนี้เลยนะคะหนึ่งนะคะเรื่องของการเดินนะคะการเดินเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่เหมาะกับผู้ที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายใหม่ๆนะคะโดยจะต้องคำนึงถึงเรื่องของความพร้อมของร่างกายก่อนเลยนะคะแล้วก็มีจุดมุ่งหมายในเรื่องของการเดินว่า ฉันจะต้องพัฒนาในเรื่องของอะไรคะ หัวใจและระบบนะคะไหลเวียนโลหิตเพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายให้เพียงพอนั่นเองนะคะนักเรียนสังเกตได้อย่างไรคะว่าร่างกายของเรานั้นเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของหัวใจและระบบไหลเวียนโลหิตนะคะสังเกตยังไงคะนักเรียน อ่าถูกต้องเลยโอ้โหตอบเสียงดังฟังชัดนะคะคือในเรื่องของ สังเกตจาก ร่างกายของเราถูกไหมว่ามีหัวใจที่เต้นแรงขึ้นและถี่ขึ้นถูกไหมเร็วขึ้นตามลำดับเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ลักษณะของอันนี้ด้วยนะคะชีพจรเราจะสูงขึ้นเพราะว่าร่างกายเราต้องใช้ออกซิเจนค่อนข้างที่จะสูงขึ้นด้วยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นการเดินเนี่ย นักเรียนควรฝึกแบบใดในช่วงแรกคะ ก็คือฝึกแบบน้อยๆถูกต้องเลยนะคะแล้วค่อยเพิ่มให้มันมากขึ้นในเรื่องของ ระยะเวลาหรือว่าระยะทางนั่นเองนะคะช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะใช้การฝึกนะคะหรือว่าการเดินเนี่ยระยะประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะสัปดาห์ละเริ่มจากครั้งแรกๆอาจจะเป็นหนึ่งวันก่อนก็ได้นะคะเผื่อว่าร่างกายจะได้มีการปรับสภาพให้ดีก่อนนะคะบางคนไม่เคยออกกำลังกายมาเลยแล้วก็ไปเดินครั้งแรกอาจจะปวดขาได้นะคะหนึ่งวันก่อนก็ได้แต่ว่าหนึ่งวันเนี่ยมันก็อาจจะน้อยเกินไปอาจจะเป็น สองถึงสาม วันก็ได้ ค่อยๆเพิ่มไปนะคะเมื่อนักเรียนรู้สึกว่าร่างกายของฉันเริ่มดีแล้วนะคะหรือว่ามีการปรับในเรื่องของระยะเวลานะคะเป็นสามสิบนาทีหรือว่ามากกว่านี้ก็ได้นะคะเพราะนั้นอาจจะใช้ในเรื่องของเวลาเนี่ยเป็นตัวกำหนดกับกิโลเมตรหรือว่าระยะทางนั่นเองนะคะให้รู้สึกว่าเราจะต้องบีบตัวเองให้เดินเร็วขึ้นนะคะหรือว่าใช้เวลาให้ลดน้อยลงนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นตัวกระตุ้นอย่างหนึ่งได้เหมือนกันนะคะนักเรียนควรจะ เดินในท่าทางของที่ตนเองถนัดตามธรรมชาติของแต่ละบุคคลซึ่งแต่ละบุคคลเนี่ยก็จะมีสรีระโครงสร้างต่างกันถูกไหมคะถ้าอย่างนั้นถ้าเราเวลาเราจะไปเดินตามคนอื่นได้ไหมเพื่อนเดินในลักษณะที่เป็นแบบนี้เราไปเดินตามเพื่อนได้ไหมคะ ไม่ได้ถูกไหมคะเพราะนั้นก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องของอาการบาดเจ็บต่างๆขึ้นมาได้นะคะเพราะนั้นเวลาที่เราเดินเนี่ยเราก็ไม่ควรจะมีการเกร็งนะคะหรือว่าฝืนร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งมากจนเกินไปเพราะอะไรคะ เพราะว่าจะเกิดอาการบาดเจ็บนะคะถ้าเดินผิดวิธีหรือว่าฝืนมากเกินไปนักเรียนคิดว่าจะเกิดอาการบาดเจ็บตรงช่วงไหนมากที่สุดคะนักเรียน ฝ่าเท้าถูกต้องเลยเพราะว่าเราใช้เท้าในการเดินถูกไหมคะแล้วมีส่วนไหนอีกคะที่เราใช้ในการเคลื่อนไหว ก็จะเป็นข้อเท้าอะไรอีกคะนักเรียนช่วงนี้เขาเรียกว่าอะไร สะโพกนะคะหรือว่าหลังส่วนล่างนั่นเองนะคะก็อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อ่ะต่อไปเป็นการวิ่งเหยาะๆนะคะหรือว่าจ็อกกิ้งแล้วก็การวิ่งนะคะซึ่งการวิ่งเหยาะๆกับการวิ่งก็จะต่างกันและกิจกรรมการวิ่งเหยาะนะคะเป็นการออกกำลังกายในลักษณะที่เพิ่มความอดทนของระบบหายใจและระบบไหลเวียนโลหิตนะคะซึ่งก็จะแตกต่างกันถูกไหมในเรื่องของอะไรคะนักเรียนว่าการวิ่งเหยาะมันก็จะช้าหน่อยถูกไหมคะก็ขึ้นอยู่กับความเร็วและก็ระยะทางนั่นเองนะคะ อ่ะการฝึกวิ่งระยะไกลๆเนี่ยนักเรียนควรจะต้องมีการแบ่ง ช่วงการวิ่งนะคะอาจจะเป็นช่วงละยี่สิบนาทีหรือว่าสามสิบนาทีก็ได้นะคะเฉลี่ยระยะทางนะคะหนึ่งกิโลเมตรนะคะอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยควรจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งต่อนาทีนั่นเองนะคะก็จะเป็นการฝึกที่ดีสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกใหม่ๆนะคะหลังจากนั้นสองสัปดาห์นะคะสามารถเปลี่ยนเรื่องของความเร็วอาจจะเพิ่มความเร็วได้แล้วก็ก้าวขาให้ยาวมากยิ่งขึ้นได้นะคะซึ่งเฉลี่ยแล้วนะคะระยะทางจากหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยเราจะใช้ระยะเวลาไม่เกินห้านาทีนะคะเพราะนั้นเป็นการวิ่งที่มันเร็วขึ้นถูกไหมคะอัตราการเต้นของหัวใจก็จะต้องสูงขึ้นด้วยถูกไหมคะก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบครั้งต่อนาทีค่ะ อ่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วในเรื่องของชนิดการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเราจะ มา สรุปพร้อมๆกันว่าเราได้เรียนในหัวข้ออะไรไปบ้างนะคะยังจำกันได้อยู่หรือเปล่านะหัวข้อที่หนึ่งคืออะไรคะนักเรียน เรื่องของการ เล่นเกมนะคะและการเล่นที่ใช้แรงนั่นเองนะคะถูกต้องเลยนะคะและข้อสองนะคะ ตอบดังๆลูก กายบริหารถูกต้องค่ะและสุดท้ายค่ะคือเรื่องของการออกกำลังกายเก่งมากๆเลยหลังจากอันนี้แล้วเราก็จะมีในเรื่องของกิจกรรมนะคะไหนครูจะไปลองดูซิว่านักเรียนจะทำกิจกรรมได้ไหมใช้ความรู้ที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันเมื่อกี้เนี้ยมาใช้ในการเล่นเกมหรือว่ากิจกรรมนี้ได้หรือเปล่านะคะไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกิจกรรมแรกกันเลยนะคะกิจกรรมนี้นะคะครูให้นักเรียนเนี่ยยกตัวอย่างกิจกรรมตามชนิดกีฬานะคะของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอ่าเราจะมีการยกตัวอย่างในเรื่องของหัวข้อต่างๆและว่าที่ครูได้ยกตัวอย่างไปเนี่ยนักเรียนจะจำได้อยู่หรือเปล่านะคะเกมและการเล่นที่ใช้แรงกายนักเรียนคิดว่ามีอะไรบ้างคะ ตอบดังๆลูก วิ่งเปรี้ยวค่ะถูกต้องเลยโหเก่งมากๆมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีนอกเหนือจากนี้อีก อะไรคะลิงชิงบอลเก่งมากๆเลยนะคะอ่ะหัวข้อต่อไปนะคะคือกายบริหารนักเรียนคิดว่ามีอะไรบ้างคะ โยคะถูกต้องค่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีก คือรำมวยจีนโอ้โหอันนี้น่าจะเป็นการชอบส่วนบุคคลแล้วนะคะนักเรียนลองไปปฏิบัติกันได้นะคะที่สวนลุมตอนช่วงเช้าๆนะคะมีการรำมวยจีนด้วยนะคะ อ่ะต่อนะคะหัวข้อสุดท้ายคือการออกกำลังกายการออกกำลังกายมีอะไรบ้าง ตอบดังๆลูกการวิ่งเหยาะนะคะและอีกอย่างหนึ่งคืออะไร คือการกระโดดเชือกอู้อันนี้ตอบได้คิดต่างจากที่ครูได้ยกตัวอย่างไปนี่ถือว่าดีมากๆเลยนะคะไปดูกิจกรรมที่สองกันเลยค่ะกิจกรรมนี้นะคะครูจะให้นักเรียนเนี่ยจับคู่กับเพื่อนหนึ่งคนนะคะแต่ละคนในคู่ของเราเนี่ยจะต้องเลือกกิจกรรมการออกกำลังกายนะคะเพื่อสุขภาพคนละหนึ่งชนิดนะคะจากนั้นร่วมกันเปรียบเทียบเรื่องของความเหมือนและความแตกต่างกันนะคะหลังจากปฏิบัติกิจกรรมนั้นๆ ตัวอย่างเนี่ย ครูจะยกให้ก่อนนะคะก็คือในเรื่องของการวิดพื้นกับการวิ่ง นะคะซึ่งการวิดพื้นกับการวิ่งเนี่ยมันมีอะไรที่มันแตกต่างกันและเหมือนกันเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะเรื่องของการวิดพื้นนะคะจะเป็นลักษณะการที่เราออกกำลังกายใช้พื้นที่น้อยถูกไหมคะเน้นในเรื่องของกล้ามเนื้อแขนนะคะแต่การวิ่งเนี่ยนักเรียนคิดว่าใช้พื้นที่น้อยหรือมากคะ ใช้พื้นที่มากนะคะอ่าแต่ว่าจะเน้นในเรื่องของกล้ามเนื้อขาแต่นักเรียนคิดว่าจุดประสงค์ทั้งสองอย่างนี้มีอะไรที่เหมือนกันลูกมีอะไรคะ ก็คือในเรื่องของความอดทนนะคะแล้วก็ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะถูกต้องเลยนะคะอ่ะทีนี้นักเรียนไปลองจับคู่นะแล้วก็ลองเขียนของตนเองออกมานะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของชนิดของการออกกำลังกายกันไปแล้วนะคะเราก็จะมาดูในเรื่องของหลักการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกันบ้างนะคะนักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าหลักการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนั้นมีประโยชน์อย่างไรคะ อ่าถูกต้องเลยนะคะเพราะว่าถ้าเรารู้หลักของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแล้วนั่นก็คือจะทำให้เรารู้ขั้นตอนนะคะในการออกกำลังกายต่างๆนั่นเองนะคะเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ นะคะข้อที่หนึ่งนะคะควรจะเริ่มการออกกำลังกายอย่างช้าๆแล้วก็สม่ำเสมอด้วยนะคะต้องพยายามทีละน้อยนะคะไม่ต้องมากนะคะและก็ต้องไม่หักโหมด้วยนะคะเพราะว่าร่างกายของเรานั้นอาจจะเกิดในเรื่องของอะไรคะ อาการบาดเจ็บได้นะคะข้อที่สองนะคะเป็นการเลือกกิจกรรมให้เหมาะสมกับตนเองเรื่องของอายุแล้วก็สมรรถภาพทางร่างกายของแต่ละบุคคลด้วยนะคะอันนี้ก็สำคัญเช่นกันนะคะอย่าไปออกกำลังกายเพื่อรู้สึกว่าอืมคนนี้เนี่ยแข็งแรงจังเลยนะคะหรือแม้กระทั่งการเล่นเวทนะคะหรือว่าการใช้น้ำหนักเข้ามาช่วยเนี่ยถ้าเราเล่นช่วงแรกๆเราต้องใช้น้ำหนักน้อยๆถูกไหมคะอย่าไปแข่งขันกับคนอื่นเห็นคนอื่นใช้น้ำหนักที่เยอะเราอยากจะใช้น้ำหนักที่เยอะกว่านี้ก็ไม่ได้นะคะเราต้องดูสภาพร่างกายที่เหมาะสมด้วยนะคะข้อที่สามค่ะคือเรื่องของการอบอุ่นร่างกายซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆนะคะที่เราจะต้องมีการอบอุ่นร่างกายในช่วงแรกๆเพื่อหนึ่งเรื่องของ การเตรียมความพร้อมของข้อต่อเอ็นกล้ามเนื้อนะคะเราควรจะยืดเหยียดกล้ามเนื้อใช้เวลาสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะอย่าขี้เกียจเด็ดขาดนะคะเพราะว่าร่างกายเราต้องใช้การเคลื่อนไหวค่อนข้างที่จะเยอะถูกไหมคะไม่ว่าจะเป็นส่วนขาหลังนะคะข้อมือหรือว่าแขนก็ตามนะคะอาจจะเป็นการยืดเหยียดแบบอยู่กับที่เขาเรียกว่า static stretching นะคะหรือว่าจะเป็นแบบการเคลื่อนที่ก็ได้ในเรื่องของ dynamic นะคะต่างๆนะคะแล้วก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆนะคะแล้วก็เร็วขึ้นตามลำดับ นะคะแล้วก็หลังจากที่เราอบอุ่นร่างกายเสร็จแล้วเราก็สามารถเล่นกีฬาตามที่เราได้เลือกเอาไว้นะคะและสุดท้ายก็ห้ามลืมเหมือนกันในเรื่องของการคูลดาวน์หรือว่าการคลายอุ่นนะคะการคลายอุ่นกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายเนี่ยก็สำคัญเช่นเดียวกันแล้วก็ควรจะมีการคลายอุ่นในเวลาที่พอเหมาะเหมือนกันนะคะพอๆกับการอบอุ่นร่างกายเลยนั่นก็คือ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะจนกระทั่งให้ร่างกายของเรานั้นสามารถปรับสภาพนะคะหรือว่าปรับสภาวะให้มันอยู่ในระดับที่มันเป็นปกตินั่นเองค่ะ และข้อที่สี่นะคะคือควรออกกำลังกายนะคะอย่างน้อยนะคะ สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์นะคะเรื่องของระยะเวลาในการออกกำลังกายเนี่ยก็จะประมาณเท่าไหร่ดีคะ สิบห้า นาทีขึ้นไปนะคะ สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้นะคะโดยเน้นในเรื่องของการออกกำลังกายโดยใช้แบบออกซิเจนนะคะหรือว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะคะมีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะก็จะทำให้ระบบต่างๆของนักเรียนนั้นดีขึ้นในเรื่องของระบบหายใจนะคะและระบบไหลเวียนโลหิตนะคะก็จะสามารถทำให้ร่างกายของนักเรียนเนี่ยมีการพัฒนาได้เหมือนกันนะคะ อ่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันไปแล้วนะคะเราจะมาดูซิว่า นักเรียนเนี่ยสามารถวิเคราะห์ประโยชน์ที่ได้จากการออกกำลังกายได้หรือเปล่านะคะมาวิเคราะห์พร้อมๆกันเลยค่ะประโยชน์ที่ได้จากการออกกำลังกายเนี่ยนักเรียนคิดว่านักเรียนได้อะไรบ้างคะ หนึ่งเลยชัดเจนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ make sense ทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ สองค่ะ จิตใจร่าเริงแจ่มใสนะคะว่าเราอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายคนเดียวก็ได้เราอาจจะไปออกกำลังกายกับเพื่อนๆมันก็ทำให้เกิดความสนุกสนานขึ้นได้เหมือนกันนะคะอ่ะต่อค่ะ อ่าเรื่องของการยืดเหยียดถูกไหมเมื่อเรามีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อปุ๊บกล้ามเนื้อของเราก็จะมีความยืดหยุ่นที่ดีมากยิ่งขึ้นมีความอ่อนตัวที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นความยืดหยุ่นเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์ตรงที่ว่ามันลดเรื่องของอะไรคะอาการบาดเจ็บได้เหมือนกันนะคะอ่ะต่อค่ะ ช่วยสร้างเสริมภูมิต้านทานนะคะดีมากๆเลยและสุดท้ายค่ะ ลดการเกิดโรคต่างๆนะคะเพื่อไม่ให้เราเกิดอาการที่มันเจ็บป่วยได้ง่ายแล้วก็ลดในเรื่องของโรคอะไรคะที่เราได้ตอบไปช่วงแรก ก็คือโรคของ กลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนั่นเองนะคะก็จะทำให้เราสุขภาพนั้นดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ นะคะหลังจากที่เราได้เรียนไปเราจะมาสรุปพร้อมๆกันแล้วก็สรุปร่วมกันนะคะก็คือการเลือกชนิดของการออกกำลังกายเนี่ยและการปฏิบัติตามหลักการออกกำลังกายที่ถูกต้องเนี่ยก็จะส่งผลในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะคะเรื่องของการออกกำลังกายนะคะสามารถสร้างเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิตใจของเรานั้นให้สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงได้ด้วยนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันกันไปแล้วนะคะแล้วก็สรุปร่วมกันไปแล้วด้วยนะคะครูก็จะมีใบงานนะคะซึ่งนักเรียนสามารถทำให้จบภายในคาบนี้ได้เลยนะคะซึ่งมันไม่เยอะเลยนะคะอ่ะไปดูกันเลยว่าใบงานนั้นมีอะไรบ้างนะคะครูจะให้นักเรียนเนี่ยอธิบายผลที่เกิดขึ้นต่อร่างกายนะคะแล้วก็จิตใจจากการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเป็นประจำนะคะและการขาดออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะคะมันจะเป็นอย่างไรให้นักเรียน ยกตัวอย่างแล้วก็เปรียบเทียบกันมาว่าผลที่เกิดขึ้นนั้นจะมีอะไรบ้างทั้งด้านของร่างกายแล้วก็ต่อจิตใจด้วยนะคะอ่ะครูจะให้นักเรียนลองทำก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะใบงานเสร็จกันหรือยัง อ่าอย่างนั้นครูขอยกตัวอย่างของเพื่อนหนึ่งคนนะคะอ่าของเพื่อนคนนี้ละกันนะคะอ่าดูกันนะคะพร้อมๆกันเลยว่าการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของเพื่อนนั้นผลที่เกิดขึ้นในด้านของร่างกายและจิตใจนั้นมีอะไรบ้างนะคะต่อร่างกายนะคะเพื่อนตอบว่าทำให้ร่างกายนั้นแข็งแรงนะคะกล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่นถูกต้องเลยนะคะต่อจิตใจบ้างนะคะทำให้อารมณ์นั้นแจ่มใสผ่อนคลายความเครียดมีใครตอบคล้ายๆแบบเพื่อนบ้างไหมคะ อ๋อโอเคมีคนยกมือแสดงว่าใช้ได้เลยนะคะถูกต้องนะคะไปดูหัวข้อต่อไปกันบ้างนะคะการขาดการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรนะคะต่อร่างกายเพื่อนตอบว่าทำให้ร่างกายนั้นเจ็บป่วยง่ายนะคะกล้ามเนื้อขาดความยืดหยุ่นถูกต้องไหมคะ ถูกต้องเลยนะคะและสุดท้ายนะคะต่อจิตใจนะคะทำให้จิตใจนั้นห่อเหี่ยวนะคะแล้วก็เกิดความเครียดด้วยมีใครตอบคล้ายๆเพื่อนไหมคะ โอเคมีเหมือนกันนะคะถ้านักเรียนตอบได้อย่างนี้นะคะก็ได้คะแนนเต็มไปเลยนะ เป็นอย่างไรบ้างคะวันนี้ที่ได้เรียนรู้ร่วมกันในเรื่องของหัวข้ออะไรคะ การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพโอ้ยังไม่ลืมหัวข้อนะเนี่ยเป็นยังไงบ้างสนุกไหม สนุกเนาะแล้วก็เข้าใจเรื่องของการออกกำลังกายมากขึ้นด้วยถูกไหมคะเพราะนั้นหัวข้อที่เราได้เรียนไปเนี่ยไหนลองมาพูดพร้อมกันนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะหัวข้อย่อยๆนะหัวข้อที่หนึ่งคืออะไรคะ ลักษณะของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพสองค่ะ การเลือกชนิดนะคะของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพและสามค่ะ หลักของการออกกำลังกายนะคะเพื่อสุขภาพนะคะครูก็หวังว่านักเรียนเนี่ยจะนำหลักการเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะอย่างเช่นถ้านักเรียนไม่ชอบออกกำลังกายคนเดียวนะคะนักเรียนอาจจะนำเกมที่เราได้เรียนรู้ไปวันนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของการออกกำลังกายก็ได้นะคะอาจจะชวนเพื่อนๆนะคะมาออกกำลังกายด้วยหรือว่าครอบครัวของนักเรียนก็ได้นะคะมาออกกำลังกายร่วมกันนะคะมันก็จะได้ทั้งความสนุกสนานแล้วก็ความแข็งแรงไปพร้อมๆกันเลยนะคะอย่าลืมนะคะสิ่งที่สำคัญคืออะไร ก็คือต้องยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยนะคะเพื่อลดอาการบาดเจ็บนั่นเองนะคะหรือว่าทำให้กล้ามเนื้อของเรานั้นพร้อมใช้งานในเรื่องของการออกกำลังกายหรือว่าเล่นกีฬานะคะ หวังว่านักเรียนจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับเนื้อหาที่ได้เรียนรู้ร่วมกันในวันนี้นะคะวันนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ